โอเคเดี๋ยววันนี้ขอรีเช็ครีเช็คเหรอพี่เีมครับพาดู e พี่ข้ามพี e ออ้โหุเด่นเบสเตอร์อีสโอเคดีด่อันนั้นเป็นนะ เราใส่บานไหมยังเนี่ยครับอ๋อนี่ใส่บานแ้วเหรอโอเคโอเคเอาอะไรมาทำจานทุกอย่างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปาจานไปเอาจานไปไว้ตรงนู้นอันนี้ตัวเดียวโอเคหนึ่งสออ่าอ่าอ่าใครมาแต่งมันเขาเรื่องอะไรวะบีบีฟเอ่อเขาเรียกอะไรวะสมัยตัวป่ะอะไรเขาเรียกอะไรวะภาษาอังกฤษใครพูดภาษาอังกฤษเป็นบ้างมาเลย มาแต่หน no ่อยมาได้ด huh. ีขึ้นกว่าเมื่อวานรึเป่าดีขึ้นกว่าเมื่อวานรับสาธุเธอเมื่อวานเธอเมื่อวานเธอเจ็บตรงนี้ใช่ป่ะใช่เราแล้วตอนนี้ ชินได้นได้ไม่เจ็บไม่เแล้วดีมากเลยอันนี้เอาอาหารมาให้วิญญาณแล้วใช่ครับทำบุญให้วิญญาณแล้วครับวันนี้อสบายด้วยเมื่อวันเมื่อวันไปเดินไปเดินเดินชอปปิ้งทั้งวันสบายโลหะไม่มไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากเั้นก็แล้วครับเออเขื่อนได้เขื่อนได้ เคเบิลเลือวะลีฟเหรอไอผ no no uh, no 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 oh ีอกไปแล้วนี่ไปแล้วใช่ไม่เจ็บแล้วเจ็บไหมโอเคโอเคอน้มไม่กินด้วยน้ำมันอ่ะ อันนี้อันนี้เดีดีอันนี้ก่อนหลพ่อมีอะไรให้เขาไหมอะไรวัตถุมงคลอะไรให้เขาไปเลยอาอาห่อมา Hãy subscribe cho kênh đây Mì à được không bỏ lỡ những video hấp dẫn